สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านนะครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับ อยู่กับผมบ่าวชาคนเดิม วันนี้บ่าวชาก็มี ต้นไม้มงคลนะครับ อยู่ในเรื่องของต้นไม้มงคลนะครับ คลิปที่แล้วก็ทำต้นไม้มงคลไปแล้ว ตอนนี้ก็จะแนะนำต้นไม้มงคลที่อยู่ในบ้านสวนเกษตรพอเพียง ให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าต้นรวยไม่เลิกนะครับเพื่อนๆรวยไม่เลิก ฟังแต่ชื่อแล้วเพื่อนๆก็อยากมีแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าฟังชื่อแล้วเป็นไม้มงคลนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะรู้จักกับ ความเป็นสิริมงคลของต้นรวยไม่เลิก เดี๋ยวมาดูลักษณะของต้น รวยไม่เลิกก่อนนะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้ว หรืออาจจะบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าลักษณะเด่นของต้น เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวบ่าวชาจะพามารู้จักกับต้น รวยไม่เลิกครับผม นี่นะครับเพื่อนๆต้นรวยไม่เลิกของบ้านสวนเกษตรพอเพียงที่บ่าวชาปลูกไว้นะครับ ก็กำลัง เบ่งบานกำลังสวยงามตะการตานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว จะพามารู้จักกับต้น รวยไม่เลิกกันนะครับเพื่อนๆต้นรวยไม่เลิกถือว่าเป็นไม้ เป็นไม้ประเภทไม้กอนะครับเพื่อนๆมีลำต้นคล้ายกับหัวหอมนะครับแตกใบเป็นใบเดี่ยวนะครับซ้อนขึ้นมา ซ้อนขึ้นมาจนถึงยอดนะครับเพื่อนๆใบ ใบจะมีลักษณะคล้ายกับรูปหอกนะครับเพื่อนๆมีความยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบเซนติเมตรความกว้างประมาณ ห้าถึงสิบเซนนะครับเพื่อนๆด้านหลังใบ ก็จะเป็นสีเขียว พื้นนะครับเพื่อนๆไม่มีจุดดำส่วนด้านหน้าของใบนะครับด้านหน้าของใบก็จะมี จุดสีดำลายสวยงามนะครับเป็นที่ดึงดูดตะการตานะครับเมื่อมองเห็นแล้วก็จะ มีความสุขใจนะครับเพื่อนๆสำหรับดอกของต้น รวยไม่เลิกนะครับเพื่อนๆก็จะมีเป็นก้านยาวนะครับเป็นก้านยาว ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตรนะครับก้านของดอก ดอกจะมีลักษณะเป็นดอกสีขาวนะครับเป็นดอกสีขาวเมื่อแก่จัดนะครับ ก็จะกลายเป็นดอกก็จะแห้งไปนะครับเพื่อนๆก็จะแห้งเป็นสีดำ นะครับ ดอกรวยไม่เลิกนี้จะไม่มีการติดผลนะครับเพื่อนๆ จะทำให้ แห้งลงไป นะครับ สำหรับต้นรวยไม่เลิกการขยายพันธุ์ก็นิยมอยู่สองชนิดก็คือชนิด แยกกอหรือว่าแยกหัวไปปลูกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ การชำใบนะครับก็คือการตัดใบไปนะครับปักชำกับ ดินดำนะครับเพื่อนๆ ดินปลูกนะครับแล้วก็ ปล่อยไว้ก็จะเกิดรากนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการขยายพันธุ์แต่การขยายพันธุ์โดยการปักชำใบจะไม่นิยมนะครับเพราะว่าจะช้ากว่าการขยายกอหรือว่าแยกหน่อนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ มีความชื่นชอบไม้มงคลแล้วก็อยากปลูกต้นรวยไม่เลิกนะครับต้นรวยไม่เลิกเขาจะเป็นพืชที่ไม่ชอบแสงแดดนะครับจะชอบแดดรำไรนะครับ ถ้าปลูกก็ควรจะอยู่ภายในอาคารหรือว่าอยู่ริมระเบียง นะครับเพราะว่าจะ ได้รับแสงแดดพอประมาณนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะปลูกใต้ร่ม ไม้ใหญ่นะครับก็จะเจริญเติบโตได้ดี นะครับเพื่อนๆ ต้นรวยไม่เลิกนี้ นะครับ ฟังดูชื่อก็เป็นไม้มงคลนะครับที่ทุกคนฟังแล้วอยากมีอยากปลูกนะครับเพื่อนๆความเป็นไม้มงคลนี่แหละนะครับที่เขาเรียกว่า ถึงอยากนำมาปลูกนะครับต้นไม้มงคล ต้นรวยไม่เลิกนะครับผู้ที่ปลูกต้นรวยไม่เลิกจะมีความเชื่อว่า นะครับจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภนะครับให้คุณค่าทางด้านเงินทองนะครับความร่ำรวยนะครับรวมถึงการค้าและการงานที่เจริญรุ่งเรืองนะครับมีความมั่งคั่งนะครับมีความเป็นดึงดูดโภคทรัพย์นะครับและก็ต้นรวยไม่เลิกเหมาะสำหรับผู้ที่ทำการค้าการขายหรือว่านักธุรกิจนะครับหรือว่านักเสี่ยงโชคนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปประดับปลูกไว้ที่หน้าบ้านหน้าร้านหรือหน้าโรงแรมได้นะครับก็จะช่วยในการเสริมบารมีในการเรียก ลูกค้าเข้ามาสู่บ้านเรานะครับเรียกเงินเรียกทองเข้ามาสู่บ้านนะครับนี่คือความเชื่อที่เป็นมงคลของต้น รวยไม่เลิกนะครับเพื่อนๆการปลูกต้น ต้นรวยไม่เลิกนะครับก็ปลูกไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ต้นรวยไม่เลิกก็ชอบดินร่วนนะครับไม่ชอบน้ำขังนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายนะครับให้ปุ๋ยละลายช้าหรือว่าปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับหรือว่าจะเป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะครับเพื่อนๆต้นรวยไม่เลิกนี้นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่สวยงามแล้วนะครับเพื่อนๆยังเป็นไม้ฟอกอากาศในอีก ชนิดหนึ่งนะครับที่ ให้ผลดีในการปรับปรุงอากาศภายในอาคารนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปปลูกใต้ตามอาคารในบ้านได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าต้นไม้มงคลต้นรวยไม่เลิกนี้นะครับการนำไปปลูกก็ควรที่จะ ในหนึ่งสัปดาห์ก็ควรจะนำออกมาให้ดูแสงแดดนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพื่อนๆว่า จะได้ มีความเขียวสดใสให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆรู้จักความเป็นสิริมงคลของต้นรวยไม่เลิกแล้วเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆก็คงอยากจะหามาปลูกนะครับ เพื่อนๆปลูกง่ายนะครับ ครับวันนี้เพื่อนหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ มีไม้มงคลหรือว่ามีพืชชนิดดีๆนะครับ ก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านนะครับก่อนลากันไปก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ในการปลูกต้นไม้ไม้มงคลด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครั